สวัสดีวัยรุ่นสายปั่นนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Bjabet สล็อตนะครับผมอยู่กับผมบีเองครับผมก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามนะครับผมถ้าใครเล่นตามแล้วเสียก็อย่ามาโทษบีนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็กลับมาในเกมนี้ครับพูดจิ๋วนะครับผมต้องกลับมาโดนพูดจิ๋วสักหน่อยนะครับผม ไปครับ วันนี้เตรียมทุนมา สองพัน บาทนะครับผมสำหรับพูดจิ๋วนะเดี๋ยวเขาเหยียบพี่กล้วยเราออกไปนิดนึงนะครับผมโอเคครับผมไปครับ ยังไงก็ต้องฝากกลุ่มเทเลแกรมเบียร์ไว้ก่อนนะครับผมกลุ่มเทเลแกรมนะครับผมตอนนี้สมาชิกก็ หกพัน กว่าคนแล้วนะครับผมชื่นชอบก็ลองเข้ามาคุยกันได้นะครับผมสไตล์การเล่นแบบนี้นะครับผมลองดูนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะครับผมบีจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับผมมาครับ ทุน สองพัน นะครับผมสำหรับพี่ผู้จิ๋วนะครับผมยังไงดีครับ เดี๋ยวดูก่อนครับเดิมพันไปนะเดิมพันไปนะ โอ้ยทุนมา สองพัน นะ เริ่ม bet ห้าสิบได้อยู่ครับไปครับ bet ห้าสิบไปสามสิบรอบนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมลองดูครับ สำหรับ พันห้าร้อย ดอกนี้จะเป็นยังไงนะครับผม A มาไหม A มาอยู่ครับ Q โอ้ยยังได้ถังอยู่นะครับผม เกมพูดจิ๋วนี้เป็นเกมที่ครบเครื่องนะครับผมสำหรับบีนะก็คือไม่ต้องลุ้นฟรีเกมนะครับผมลุ้น combo นอกก็ยังได้นะครับผม โอ้โห scatter มาไวไหมเพื่อนโอ้ไว้สองแถวนี้ครับได้ลุ้นยาวๆอยู่ครับ bet ห้าสิบบาทนะครับผมเปิดหัวมานะครับผมโอ้โหมา มาเลยครับโอ้โหมาครับสี่ตัวครับเข้าอยู่ครับฟรีเกม โอ้โหเข้าเลยครับ วันนี้ทุนมา สองพัน นะ สิบห้าหมุนนะผมโหบอกเลยว่า ถ้าจ่ายสำหรับพี่พูดจิ๋วนะ เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจบีนะครับผม กลุ่มพูดคุยก็ หกพัน กว่าคนแล้วนะครับผมเข้ามาพูดคุยพูดจากันได้นะครับเคมาโอ้โหเคไม่มานะ ถ้าเคมาก็ได้ combo ต่อครับเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรครับเก็บตัวคูณไปก่อนครับสำหรับพูดจิ๋วนะ ไปครับ สิบช่องสองว่าไง สิบช่องสองไม่มานะโอ้โห มาครับได้เจอยู่ครับเก็บตัวคูณไปเรื่อยครับคูณสี่อยู่ครับ ขนมปังนะ ได้สิบอยู่ครับสวยงาม ขนมปังโอ้โหไม่เปลี่ยนเป็นขนมปังนะครับผม เอช่องสามขนมปังช่องสองครับ โอ้โหไม่มาเลยนะ ขออะไรไม่ได้เลยนะครับผมวันนี้สิบมาอยู่ครับโอเคเคช่องสามว่าไงครับ ไม่มา รอลุ้นครับผมสำหรับ bet ห้าสิบบาทนะผู้จิ๋วนะผมมาไวมากนะวันนี้ จะจ่ายหรือเปล่าครับมาดูนะครับผมแต่ตอนนี้ก็กำไรมาแล้วนะครับผมทุนมา สองพัน นะ กำไรมา สามพัน กว่าบาทก็โอเคแล้วนะครับผม ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เลิกได้แล้วนะผมทุนพันทุนมา สองพัน กำไรพันหนึ่งเนี่ยโอ้โหได้ค่ากับข้าวแล้วนะครับผม แต่บีจะดันให้ดูนะครับผมว่าถ้าดันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม เอช่องสามมาสิบช่องสองก็ได้โอสิบช่องสองมาอยู่ครับสวยงามได้ combo ต่อครับผม combo ดอกนี้ยังไงครับ A ครับสวยงามครับสี่ร้อยห้าสิบโอ้โหห้าพันสี่ครับ ดอกนี้ bet ห้าสิบบาทนะครับผมดูดิครับดูแตกมาดีดอกเมื่อกี้ห้าพันสี่ โอ้โหยังเจ็บอะ เอาเรื่องนะครับผม เอาเรื่องนะ super mega นะครับ หกพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หกพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับผม โอ้โหเอาเรื่องว่ะ ยังเหลืออีกสามหมุนนะครับผม ยังไงครับวันนี้สำหรับผู้จิ๋วนะครับผมโอ้โหมาเร็วจริงครับ โอ้ยถ้าไม่คิดอะไรมากเลิกดีไหมเลิกดีไหม ทุนมา สองพัน บวกมาหมื่นหนึ่งนะครับผม โอ้โหจบนะครับผมสำหรับ free game นี้นะผมได้มา แปดพันสามร้อย นะ แปดพันสี่ร้อย นะครับผมโอ้โหเอาเรื่อง ยังไม่ทันไรนะครับผมโอ้โหเข้า free game ออกมาจังหวะนี้ มาดูต่อครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับผม หลังจาก free game แล้วนะ เพิ่ม bet ดีกว่า โอ้ได้ combo ต่อนะ combo ไหลยาวเลยครับจังหวะนี้ โหเสียดายไม่ได้เพิ่ม bet นะครับผม โอ้โหดู combo ดิ โอ้ได้อยู่ยังไม่ big win นะครับผมถือว่าได้อยู่ทุนขึ้นไปหมื่นแล้วนะผมสี่ร้อยเลยไหมล่ะสี่ร้อยไปดีครับ ไปครับ auto สิบรอบนะครับผมสำหรับ bet สี่ร้อยนะครับผม สี่พัน บาทนะลองดูครับ ขอ combo combo นอกโอ้โหสวยงามครับ วายสองแถวอย่างนี้เปลี่ยนเป็น Y นะครับผม ดูครับโอ้โหสิบตกนะ ไม่ใช่ตัวแพงนะผมถ้าเป็นตัวแพงก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันโอ้ดู Y ตกครับ ได้มาอีก สองพัน โอ้โห Y เป็น Y สองแถวแม่เหล็กโอ้โหสวยงามครับดอกนี้ สี่หมื่นสามพัน ครับ โอ้โหเป็นสี่ร้อยนะครับผม scatter ว่าไงโอ้ถังเบียร์ถังเบียร์อุ้ยโอ้โห scatter ไม่ตกนะครับผม โอ้แต่ดอกนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ ห้าหมื่นนะครับผมโอ้โหสี่หมื่นเจ็ด โคตรเอา มีทุนแล้วต้องรีบดันนะครับบีบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม bet สี่ร้อยนะโอ้โห bet สุดอะพูดจิ๋วโหดมากนะครับผม ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้บีด้วยนะครับผมบีจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะกลุ่มพูดคุยอยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมนะอยากเล่นที่เดียวกับบีค่ายเดียวกับบีก็คอมเมนต์ปักหมุดเหมือนกันนะครับผมค่ายอาราดินนะครับผมลองดูนะโหใจหนักใจเต็มจริงนะครับผมโหวันนี้พูดจิ๋วเอาเรื่องอะ เอาเรื่องครับผมขนมปังสวยงามครับ สวยงามครับผมโอ้โหพันแปดคิวช่องสามมาครับไหลๆไปเจก็ได้ไปสวยครับเปลี่ยนเป็น Y อยู่ครับ โอ้ Y เยอะนะ Y เยอะนะจะได้ใช้ไหมโอ้ได้ใช้แม่เหล็กสวยงามครับสองอีกมาอีกสองหมื่นครับ โอ้โหได้ Y ต่อด้วยโอ้โหดู Y ครับดอกนี้ โอ้โหเอาเรื่องอะ เอาเรื่องครับผมเบ็ดสี่ร้อยนะ โอ้โห หลังๆบาร์บีจังหวะมีบีบีจังหวะบีบีแบบ <laughs> ลิ้นรัวนะครับผมบีมีจังหวะบีบีดันแบบดันโหดเลยนะครับผมโอ้โหช่วงนี้รู้สึกว่าแบบ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะอีกสักสิบรอบไป เบ็ดสี่ร้อยนะครับผมจะมาไหม มาดีมากนะครับผมสองสาม combo รู้เรื่องครับเหยียบแสนไปเลยครับ bet สี่ร้อยนะลองดูนะครับผม พูดจิ๋วนะพูดจิ๋วนะ ลองดูเวลาเช้าๆนะผมบีแนะนำช่วงเวลาเช้าๆเลยนะพูดจิ๋วนะครับผม เคช่องแรกว่าไงโอเคช่องแรกไม่มานะครับผม ยังไงครับนี่ยังไงครับ สวยครับแม่เหล็กครับ ขนมปัง โอเค ได้ combo ต่อครับ combo ไปครับ มาอีกสักดอกไหมเพื่อนคิวช่องสามโอ้โหคิวช่องสามไม่มานะ บีแนะนำสิบถึงสิบห้านาทีนะถ้าคือต่อจากนี้ไม่มาก็คือถ้าเงียบก็ควรเลิกนะครับผมไม่งั้นก็ควรเปลี่ยนเกมนะครับผม อยู่นานไปมันจะดูดเรานะครับผม อือหือแต่ปั้นไม่ค่อยขึ้นแล้วดันไม่ค่อยขึ้นแล้วนะผมแต่ลองอีกสักสิบรอบนะ ดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ยังดันขึ้นอยู่หรือเปล่านะผมสำหรับผู้จิ๋วนะผม ลองดูนะผมมาไหม สักรอบโอ้โหยังไม่มานะ โหเริ่มเงียบว่ะ โหเริ่มเงียบว่ะ ยังไงครับเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอเคนะผมดูจากเชิงแล้วมันไม่น่าจะมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็ โอเคนะผมทุนมา สองพัน บวกมา เก้าหมื่นสองพัน นะผมโหดอกสองดอกรู้เรื่องนะผมสำหรับพี่พูดจิ๋วนะผมมีทุนแล้วต้องรีบดันนะครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจบีด้วยนะครับผมโอเคบีลืมโค้ดลับนะครับผม พี่พูดจิ๋วครับโหดมากนะผมพี่พูดจิ๋วโหดมากนะผมโค้ดลับนะผม อย่าลืมเอาไปเล่นกิจกรรมในกลุ่มได้นะผมวันนี้บีก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ